สนับสนุนโดย บริษัท IRPC จำกัดมหาชน
ครับในช่วงสุดท้ายเราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำนะครับว่า จะมีมาตรการอะไรที่จะ แก้ไข ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเนื่องมาจากโครงการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนของรัฐบาลนี้ 350,000 ล้านรู้สึกว่าเริ่มต้นจะไม่ค่อยสวยหรูสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าขาดแผนแม่บทที่มีรายละเอียดขาดเขาเรียกว่า TOR นะครับก่อนจะเปิดประมูลตอนนี้เชื้อเชิญผู้เข้าร่วมประมูลไปแล้ว6กลุ่มบริษัทจากเกาหลีญี่ปุ่นประเทศจีนนะครับ มาเข้าร่วมประมูลแต่ TOR ยังไม่มีจะมาร่าง TOR กันในขั้นตอนต่อไปก่อนที่จะเปิดประมูล ซึ่งเรื่องนี้อาจารย์ประโมทปกติ กรมชลประทานในอดีตหรือแม้แต่ปัจจุบันนี้ทุกหน่วยงานรัฐ TOR นี้ปกติต้องมาก่อนใช่ไหมอาจารย์
TOR ต้องจัดทำขึ้นมาก่อน นะครับว่าเราอยากจะให้ผู้ที่มาทำงานกับเราทำอะไร
ครับ
เนี่ยทำขึ้นมาก่อนเนี่ยเราก็ต้องรู้นะครับว่าเราต้องการอะไร
ครับ
เวลานี้ความต้องการของเรานี่แหละครับต้องการผมเข้าใจรัฐบาลต้องการให้มาออกแบบและก่อสร้างในงานที่กำหนดไว้19แผน10แผนเนี่ย
ครับ ครับ
นี่แหละครับวันนี้มันจะติดว่าตัดสินใจยังไงว่าให้มาออกแบบอะไรไอ้ตัวนี้สำคัญที่สุด
เฉพาะเจาะจงแบบไหน
เฉพาะเจาะจงออกแบบอะไร
ครับ
และขอบเขตการออกแบบให้มันทำงานตั้งแต่ไหนถึงไหน แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยมันต้องชัดเจนเวลานี้ยังไม่มีความชัดเจนที่จะให้เขาออกแบบอะไร
ครับ
หรือจะให้เขาเสนอว่าเขาจะออกแบบอะไรผมฟังวันนี้จะให้เขาเสนอว่าเขาจะออกแบบอะไรเอ๊ะนี่ชอบกล
ซึ่งก็ อย่างนี้ก็จะยุ่งเพราะว่าเราเป็นผู้เป็นเจ้าของ
ใช่นั่นแหละ
งบประมาณเราเป็นเจ้าของโครงการ
ใช่
แล้วก็บางบอกให้ผู้รับเหมาบอกเสนอให้เราหน่อยสิ
ออกแบบอะไร
เราไม่รู้เหมือนกันว่าเรา
เอาอะไร
อยู่บ้านแบบไหน
ต้องการอะไรเราต้องการบ้านแบบไหนอาจารย์คมสันเสริมตรงนี้ได้ไหมฮะ
อ่า อ่า
ไม่จริงๆเนี่ยถามว่าถ้าทำแบบนั้นแล้วทำได้ไหม นะครับให้คือให้มีผู้มาเสนอว่าเราจะทำไงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่า จริงๆมันมีแนวอยู่แล้วแต่เอาแนวเนี้ยเอาไปให้เขาเสนอกลับมาให้เรา
ครับ ครับ
นึกออกไหมฮะก็คือว่าที่เราบอกว่าแผนล่างเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยเขาจะเสนอในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยไม่มีใครทำได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาโจทย์เนี่ย
เดือนสองเดือนเนี่ยที่บอกเนี่ยฮะ
เราต้องบอกว่าสิ่งต่างๆที่เขาคิดมาเนี่ยมันมีแผนที่เราเรียกว่าเอาแผนเบื้องต้นเนี่ยไปทำเป็นแผนแม่บทไว้แล้วทุกคนก็เสนอตามนี้ฮะเพราะฉะนั้นเราบอกว่าเราจะช้อปปิ้งไอเดียใหม่ๆอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องมองกลับย้อนไปว่า
ครับ ครับ
แนวไอเดียในเรื่องของการทำเนี่ยก็คงไม่ต่างจากแนวแผนหลักที่วางไว้ตั้งแต่แรก
ครับ
นะฮะก็คือแค่อาศัยเทคนิคนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้ในเรื่องดาวเทียมในเรื่องการวิเคราะห์ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้พิเศษไม่ได้ใหม่อะไร
ครับ
นะฮะจริงๆเทคนิคแบบนี้เนี่ยคนไทยบริษัทคนไทยก็สามารถนำเอาเทคโนโลยีต่างๆมาทำได้อยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นโจทย์มันเลยกลับไปมองว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับก็คือว่าที่เราบอกว่าเราไปช้อปปิ้งไอเดียจากบริษัทต่างๆมาแต่ขั้นตอนตอนนี้เนี่ยเวลาเราได้ไอเดียแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาเขียน TOR
ครับ
ให้กลุ่มบริษัทเนี่ยที่เลือกมาเนี่ยนะฮะเดินตาม
อืม
TOR นี้
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่รัฐบาลกำลังทำ TOR ออกมา
แล้วแบบนี้จะ work ไหมอาจารย์คมสัน
ปัญหามันอยู่ที่ว่า TOR นี้เนี่ยนะครับปกติในการเขียน TOR เขาเสนอมาปั๊บภายในเวลา 2 สัปดาห์ แล้วมาปรับเรื่อง TOR เนี่ย TOR เนี่ยจะต้องรอบคอบ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาขนาดนี้แล้วทำ TOR ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบหลวมๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าณจุดประเด็นตรงนี้เนี่ยนะครับปกติเวลาเขาทำ TOR ในโครงการใดๆก็ต่างๆก็ตามนะเขาต้องระดมในเรื่องของนักวิชาการในเรื่องของคนที่เกี่ยวข้อง
เทคนิคที่เชี่ยวชาญ
มันเยอะมากเลยนะครับแล้วโดยเฉพาะโครงการใหญ่ๆขนาดนี้
ครับ ใหญ่ขนาดแสนล้านเนี่ยเป็นแสนล้าน
นะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะใช้เวลาระยะสั้นๆในการทำ TOR
เขาจะเปิดประมูลเมษายนนี้ก็ไม่ทันสิ
เพราะฉะนั้น TOR เนี่ย เขามีตัวตั้งอยู่แล้ว
ครับก็คือเขา
นะครับ
กำหนดสเปคไว้ล่วงหน้าแล้วแต่ว่า
ด้วยระบบเนี่ยอันนั้นก็ถือว่าไม่ผิดหรอกนะฮะเพราะว่า
ครับ
รัฐบาลถ้าจะเร่งดำเนินการก็จะต้องมีการเตรียมระดมข้อมูลแล้วก็ทำ TOR แล้วก็ผมเข้าใจว่าจากการที่บริษัทต่างๆเนี่ยส่งข้อมูลเข้ามาก็เอาข้อมูลเนี้ยไปปรับอีกนิดนึงให้เข้ากับ TOR ที่วางไว้แต่แรก
ครับ
นะฮะโจทย์จะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการช้อปปิ้งไอเดียก็คงได้อะไรไม่มาก
ก็คงเอื้อประโยชน์กับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเบื้องต้นเข้ามาทั้ง3กลุ่มจาก3ประเทศเนี่ย
ก็
ใหญ่ๆ
อันเนี้ยสำคัญเพราะว่าการที่ให้3บริษัทมาเสนอในแต่ละอันเนี่ยถามว่าเราจะการันตีได้ไงว่า3บริษัทใน 1โมดูลเนี่ยไม่หัวกัน
ครับ ครับ อืมครับ
เราจะการันตีได้ไงว่าระบบต่างๆเนี่ยมันจะรันไปถ้าเป็นผมเวลาเรารับเหมาเนี่ยมีอยู่3บริษัทเนี่ย
ครับ
เราจับมือกัน แล้วเราก็แล้วถามว่าผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยจะได้จากใคร
ครับ ครับอาจารย์ศศิน ฟังดูแล้วไม่เกิดแน่เขื่อน2เขื่อนที่อยู่ในโครงการ 350,000 ล้าน
มันจะไม่เกิดได้ยังไงผมกลัวมันจะเกิดอะดิแล้วคนไทยก็จะเสียผลประโยชน์เสียทรัพยากรไปคือผมว่าเขาเอาความที่มันเบลอๆกันไปจากทั้งหมดเนี่ยปีที่แล้วก็มีโมเดลของ
ครับ
Floodway ซึ่งอันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นของใครนะแต่ว่าแนวคิดใหญ่ๆ
ครับ
ก็หนึ่งก็คือว่าดร.โกร่งจำได้ไหมดร.
ครับวีรพงษ์รามังกูล
วีระโกก็บอกว่า จะต้องไม่มีน้ำท่วมอีกต่อไป
ครับ
ในที่ราบภาคกลางทั้งหมด
ครับ
มันเกิดจากเริ่มจากตรงนี้มันเป็นการจุดประกายไอเดียเพราะว่าต้องการปกป้องนิคมอุตสาหกรรมตรงนี้
ครับ หลายแห่งครับ
แล้วก็ปกป้องไปแล้วด้วยจำได้ไหมก็ทำกำแพงล้อมเป็นพันล้านไม่ใช่ก็ไอ้
กระสอบทรายฮะสูง กำแพงสูง6 เมตร
กำแพงสูงเสร็จแล้ว
ครับ
ดังนั้นนิคมตรงนี้ถึงน้ำท่วมก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้ว
ครับ
นะครับแล้วจะทำอีกทำไมนะครับผมยังสงสัยอยู่แล้วก็แต่เดิมเนี่ย floodway มันก็มีอยู่แล้วก็คือคลองรังสิตกับตัวที่ผ่านนิคมฮะแล้วก็ออกอยู่แล้วคือทั้งหมด
ครับ
จุดแรกเนี่ยที่ผมจะต้องตั้งคำถามถ้ามีโอกาสนะ
ครับ
ก็ต้องถามว่าระบบเก่าเนี่ยมันไม่ดียังไง
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นมหาอุทกภัยนะครับมันเป็นมหาอุทกภัยแล้วก็น้ำทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ 3-5 หมื่นล้านลูกบาศก์เมตรมีเขื่อนอยู่2เขื่อนเขื่อนละเกือบ 20,000 ล้าน
ครับ
มันบริหารจัดการได้อยู่แล้วโดยปกติก็ต้องถามก่อนว่าระบบเก่าเนี่ยมันไม่ดียังไงที่คุณจะอยู่ดีๆก็ต้องมารื้อทั้งหมดดูนี่ฮะตั้งแต่ปี38ขึ้นมาจนถึงปี54เนี่ยนะมันค่อยๆอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแล้วแนวโน้มมันจะเป็นยังไง
ครับ
ระบบธรรมชาติเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงของมันมันเป็น curve ของมัน
มันก็ได้เอกชนแต่ละส่วนก็ปรับปรุงลงทุนไปเยอะ
ไม่ใช่ครับคือแต่ว่าเนี่ยลองดูสิธรรมชาติมันเป็นอย่างเงี้ยมันขึ้นแล้วมันก็ลงมันไม่ใช่ว่ามันมาทุกปีแต่คุณเอาอันที่มันพีคสุดในรอบ181ปี
ครับ ไม่ใช่สูงตลอด ครับ
เอามาขู่นะครับถ้า มันไม่ใช่อะครับ มันมีคนที่ไม่มีคนที่รู้นะไม่ใช่ว่ารู้อยู่คนเดียวคนอื่นเขาก็รู้ว่า
ไม่ ครับ
ธรรมชาติคุณเอาวิกฤตของปี54เอามาทำอะไรกันเนี่ย
ครับ
ทั้งที่มันไม่ได้มาทุกปีโอกาสที่เป็นอย่างนั้น1ในเท่าไหร่1ใน200ครับ
ครับ
แล้วคุณใช้งบขนาดนี้แล้วทำอย่างนี้ คนรู้มีนะฮะไม่ใช่ไม่มี
อาจารย์ประโมทมีคำแนะนำไหมจะสายกันยังไม่สายเกินไปมึงถ้าจะแต่จะทำตามหรือเปล่านี่
คำแนะนำวิธีการขับ คำแนะนำวิธีการขับเคลื่อนตามระบบที่รัฐบาลกำลังมุ่งอยู่เนี่ย ผมไม่มีความแนะนำให้เขาละแต่ผมก็มองได้อย่างเดียวว่า
อะไรจะเกิดขึ้นถ้าเดินหน้าแบบนี้
รัฐบาลจะต้องรับผิดชอบนะรัฐบาลกำลังหลงทาง
ครับ
และผลที่เกิดความไม่สำเร็จจากการกระทำมันเนี่ยจะตอบอย่างไร นะฮะความล่มจมหรือว่าการสูญเสียอะไรต่างๆอาจจะเกิดขึ้น
ก็จะไม่สำเร็จเพราะข้อที่หนึ่งอาจารย์ฟัน
ข้อที่หนึ่งเนี่ยแหละครับ
ปัญหาจะอยู่ที่
ไอ้งานที่ขับเคลื่อนไปขับเคลื่อนไม่ได้
ไม่เดินหน้า
เพราะมันขาดขั้นตอนเนี่ยที่เรียกว่าผู้ได้รับผลกระทบเขายังไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลย
ประมูลเสร็จมีผู้ชนะประมูล
เขาก็จะเกิดการขัดขวาง ทำเนี่ยไม่ได้ทำตามกระบวนการที่รัฐธรรมนูญระบุบอกเลยนะครับว่า
ครับ
การดำเนินการโครงการพัฒนาขนาดใหญ่เนี่ยต้อง
ครับ
ผ่านอะไรประชาชนต้องมีส่วนร่วมผู้ได้รับผลกระทบต้องมีส่วนร่วม
ประชาพิจารณ์ ผลกระทบสิ่งแวดล้อม
แล้วเวลานี้ไม่มีเลย
ครับ
ไม่มีเลยนะพูดง่ายๆรัฐธรรมนูญนี่ไม่สนใจเลยทั้งสิ้น
อันนี้ก็ผิดรัฐธรรมนูญ
ไม่งั้นไม่ประกาศว่าจะสร้างเขื่อนแม่วงงบประมาณ
ครับ
13,000 ล้านบาท
ครับ
อยู่ในเขตอยู่ในอุทยานแห่งชาตินะฮะท่านจัดการยังไงไม่รู้แต่ท่านจะสร้าง ไอ้นี่ไม่มันผิดหมดอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงอะ
ฝัดเวย์ก็300กว่ากิโลเมตร
ใช่
ประชาชนกระทบนี่ไม่รู้
ดินที่ขุดมันกี่พันล้านลูกบาศก์เมตรแล้วขุดแล้วมันกระทบอะไรยังไงตอบได้หรือเปล่าเพราะมันยังไม่ศึกษาแต่ผมรู้ที่มันมหาการ
ครับ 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 ครับ
สร้างกัน20 ปีจะเสร็จหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่5 ปีแน่นอน
ไม่ใช่ 5 ปีแล้วครับ
โอ้ เป็นไปไม่ได้
ผมทำเขื่อนมาเยอะทั้งๆที่ไม่ได้ทำเองแต่ว่าดูแลจัดการ
ก็ แล้วทำไปได้ 10% 20% แล้วต้องหยุดเนี่ยแล้วก็ทิ้งเป็นอนุสาวรีย์หรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ นะ สร้างไป 20% แล้วหยุดจะตายเลยสตัง
ก็เสียเปล่าไปที่ลงทุนไปต้องมารื้อทิ้งมาแก้ไขกันภายหลัง ใช่
มันสนุกที่ไหนมันไม่สนุกนะ
ครับ
มันต้องรอบคอบในระบบของชาติ
โฮปเวลนี่เด็กๆไปเลยนะฮะโฮปเวลนี่เด็กๆไปเลย
เด็กๆไปเลย
เนี่ย
อาจจะเป็น10โฮปเวล
โหเป็นร้อยโฮปเวลสิฮะ
ครับเป็นร้อย
มันเยอะไปหมดอะเอ้าเขื่อนของท่านเนี่ยเขาบอกว่าลุ่มน้ำปิงวังยมน่าจะสร้างเขื่อนรวมไปแล้วต้อง 10 กว่าแห่งรู้ได้ไงว่าทำได้ทำไม่ได้
ครับ
มันต้องขั้นตอนเขามีนะไม่ทำเลยไม่สนใจอำนาจรัฐเวลานี้จะใช้ได้ต้องมีขอบเขตนะครับ
ครับอันนี้ก็ไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญละที่อาจารย์เขาพูดไป
ไม่ถูก
แต่มันมี
อาจารย์คมสันสุดท้าย
ข้อคิดแล้วก็เป็นประเด็นนะครับเพราะว่าถ้าด้วยระบบแล้วเนี่ยถ้ารัฐบาลทำถูกกฎหมายแล้วเนี่ยถือว่าเป็นไปตามระบบแล้วใช่ไหมจริงๆไม่ใช่นะครับเพราะว่าจากปัญหาโครงการต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลก็ทำโครงการถูกต้องตามระบบนะครับอย่างเช่นไม่ว่าอะไรที่ผ่านมาโฮปบิลทุกอย่างเนี่ยถูกต้องตามระบบแต่
ครับ ครับ
ระบบเวลาทำถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับแล้วผลมันออกมาจะเป็นยังไงเนี่ยเราต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับจะบอกว่ารัฐบาลเป็นคนรับผิดชอบถามว่าต่อไประยะยาวเนี่ยนะครับ
ครับ กี่รัฐบาลแล้ว
จริงๆเนี่ยเราเลยบอกว่าเรื่องพวกนี้จะต้องตอบโจทย์ได้ก่อนไม่ใช่บอกว่ายังไงยังไงรัฐบาลก็รับผิดชอบอย่างนี้ไม่ได้
ใครจะมารับ ครับ ครับคุณศศินสั้นๆฮะครึ่งนาที
สั้นๆก็คือว่าวันนี้เนี่ย คุณปลอดประสบคุมกบอ.กบอ.
ครับ
คือหน่วยงานปฏิบัติ
ครับ
มีมติครม.เมื่อ3กรกฎาคมนะว่าทุกเรื่องเนี่ยนำเสนอครม.ได้เลยนำเสนอคุณยิ่งลักษณ์ได้เลยโดยไม่ต้องผ่านกรรมการนโยบายที่เรียกว่ากนช.
ครับ
คือที่ตัวเองตั้งมาเป็นฝ่ายวิชาการของภายในนั้นก็ไม่ต้อง
ก็ไม่สนใจวิชาการอีกต่อ
กบอ. คิดอะไรทำได้เลยอย่างไอ้เรื่องนี้
ครับ
เสนอวันที่4คุณยิ่งลักษณ์เซ็นที่ 5นะครับ
ครับ ตกลงจะ
มัน
รีบอย่างเดียว
ใช่มันเจตนาชัดเจนยุบคณะกรรมการผู้ชำนาญการย้ายยุบอะไรแบบนี้นะครับคงยังไม่ยุบอะฮะยุบไม่ได้ต้องมีแต่เปลี่ยน
ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ครับ เปลี่ยนคน
ใช้วิธีเปลี่ยนคนที่ตัวเองสามารถจัดการได้
ครับ
ใครไม่ทำตามก็เปลี่ยน
ครับ
ก็จะมีระบบแบบนี้นี่มันไม่ได้แล้วฮะ
ไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องติดตามดูกันต่อไปว่าโครงการใหญ่ขนาดนี้
ไม่ถูกอะครับ
350,000 ล้านจะมีปัญหา หนักหนาสาหัสขนาดไหนหลังจากที่เห็นว่าเดือนเมษายนนี้ก็จะเปิดประมูลยื่นซองเลือกผู้ชนะ นะครับวันนี้เวลาของรายการ Business Talk ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ